แต้มบุญของตัวท่านนั้นได้ทำงานแล้ว ตกใจเป็นอย่างมาก ดวงชะตาของท่านนั้นจะร่ำรวยในชั่วข้ามคืน เพราะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อน โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แทบจะตั้งรับไม่ทันกันเลยทีเดียว จงยอมือสาธุรับเอาความร่ำรวยที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านแบบนี้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ ก่อนที่คลิปนี้จะโดนลบ เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดขุมทรัพย์ให้รวย ได้ฟังแล้วดีใจแทบช็อก ชีวิตหลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป แต้มบุญของตัวท่านนั้นได้ทำงานแล้ว เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะมาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์ ความร่ำรวยจะเข้ามาเยือน เพราะจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของท่าน จนตัวของท่านนั้นตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว ตัวของท่านนั้นจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของท่านราวกับปาฏิหาริย์ จงรับเอาพลังงานดีๆแบบนี้ เข้าสู่ตัวของท่านโดยด่วน โดยการฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบ ปีนี้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของท่าน ในรอบ สองร้อย ปีที่รอคอย ดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านในชั่วค่ำคืน ดวงชะตาพุ่งแรง ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น และในช่วงนี้ถ้าท่านได้ขออะไร มันก็จะกลายเป็นความจริง ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปวิดีโอนี้ ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ท่านนั้นกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชค เสริมดวงชะตาสร้างบารมี คำทำนายนี้สามารถฟังได้ตลอดชีวิต ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆก็ได้ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้น ขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว เพราะจะไม่มีใครที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้ มีแค่ที่นี้ที่เดียว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ สิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝัน จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านแล้ว เพราะการนิมิตพิศวงที่แม่นอย่างกับตาเห็น ชีวิตหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่าน หากท่านนั้นนิมิตเห็นสิ่งเหล่านี้ คือท่านจะมีโชคลาภตามมาในอีกไม่ช้า องค์เทพเทวดาประจำตัวของท่านนั้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นกำลังจะให้พรกับท่าน ท่านจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้โชคชะตาวาสนาดี จากที่ชีวิตเคยยากจน ชีวิตเคยติดติดขัดขาดชีวิตของท่านนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นคนที่ร่ำรวย เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า หากนิมิตฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ คือท่านจะมีโชคลาภตามมาในภายภาคหน้า คำทำนายสุดพิศวงและน่าเหลือเชื่อให้รีบเช็คด่วนว่าตัวของท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ และใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นในปีนี้กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากตากรรมทางด้านการเงิน ดวงชะตาของท่านได้เปิดแล้ว วาสนาของคนที่มีบุญมีบารมีที่สูงส่ง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายนี้ก็ขอฝากทุกท่านนั้นที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้เทพเทวดาประจำตัวของท่านนั้นได้รับรู้เพื่อจะปลดปล่อยเวรกรรมที่มันตามติดชีวิตของท่านนั้นให้ออกไปให้หมด ที่มันคอยสุดหลังชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยกับเขาสักที คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ สิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝัน จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านแล้ว เพราะการนิมิตพิศวงที่แม่นอย่างกับตาเห็น ชีวิตหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมาก จะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่าน เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญบารมีที่สูงส่ง เพราะในอดีตชาตินั้นเป็นเทพเทวดานางฟ้า ลงมาจุติ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ หลายท่านนั้นเชื่อว่าความฝันคือลางบอกเหตุที่ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคลาภวาสนา หรือมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะเชื่อว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ท่านคือผู้มีบุญ นิมิตฝันเห็นสิ่งเหล่านี้จะบ่งบอกว่าท่านจะร่ำรวยเงินทอง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะบ่งบอกว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน ถือว่าเป็นความฝันที่เป็นสิริมงคล แก่คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเพราะบุญวาสนาหรือพรหมลิขิตที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปท่านนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีๆคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นอยากรู้หรือไม่ว่าทำไมบางคนเกิดมามีทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตดีแต่ทำไมบางคนเกิดมามันสร้างน่าเวทนานักท่านเชื่อหรือไม่ว่าเกิดจากกรรมที่สร้างมาแต่อดีตชาติปางก่อนเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือสามารถบอกบุญและกรรมที่ทำมาแต่อดีตชาติปางก่อน คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือว่ามีอยู่ทั้งสองข้างก็ยิ่งดีน้อยคนที่จะมีแบบนี้ มักจะขึ้นอยู่กับคนที่มีเหตุและผลชอบที่จะสั่งชอบที่จะสอนให้ความคิดเห็นกับคนทุกๆคน เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นและมีจุดยืนที่เป็นของตัวเองเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือมักจะขึ้นอยู่กับคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วและเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆ คนที่กำลังจะหลุดพ้นจากความยากจนเท่านั้นจึงต้องฟังคลิปนี้ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้ จากที่เป็นความฝันจะกลับกลายมาเป็นความจริงอย่างแน่นอนหากคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือได้นิมิตฝันเห็นหรือว่ามีลางสังหรณ์เหล่านี้ก็จะได้รับทรัพย์ก้อนโตถ้าท่านนั้นฝันเห็นผีฝันเห็นเทพเทวดาฝันเห็นพญานาคหรือวิญญาณทั้งหลายสิ่งลี้ลับและหากท่านนั้นได้พูดคุยกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั่นคือนิมิตหมายที่ดีกำลังจะบ่งบอกว่าท่านนั้นกำลังจะมีโชคลาภเงินทองจะเข้ามาในชีวิตภายในหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าสัญญาณเหล่านี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้พรกำลังจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองถูกหวยถูกลอตเตอรี่จากที่ชีวิตนั้นมีอุปสรรคปัญหาทำอะไรก็ติดติดขัดขัดชีวิตของท่านนั้นก็จะราบรื่นมีแต่เงินแต่ทองมีแต่โชคลาภเพราะองค์เทพเทวดาประจำตัวและสิ่งลี้ลับทั้งหลายจะอวยพรให้แก่ท่าน และอีกอย่างเพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดทรัพย์รับโชคสิ่งที่คนลายมือกากบาทควรทำนั้นก็คือนำดอกไม้ที่เป็นสีเหลืองนำมาถวายจุดธูปสามดอกแล้วกล่าวคำอธิษฐานแล้วเบิกบุญไปพร้อมๆกันดังนี้ ให้ท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคำอธิษฐาน ขอเบิกบุญด้วยอำนาจบุญบารมี แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธเจ้า ขอให้บุญทั้งหลายที่เป็นของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้านั้นได้สร้างสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ อันเกิดจากการให้ทาน รักษาศีล การร่วมอนุโมทนาบุญ การให้อภัยทาน บุญที่ผู้อื่นนำส่งให้ ไม่ว่าจะมากจะน้อยเพียงใด หากแม้บุญนั้นยังมาไม่ถึงตัวของข้าพเจ้า จงให้บุญนั้นมาถึงตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอเบิกบุญของข้าพเจ้า ให้บุญของข้าพเจ้าจงแปรเปลี่ยนสภาพ เป็นความเจริญด้วยศีล สติปัญญาสมาธิ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะนี่คือโชคชะตา ฟ้าลิขิตได้ปั้นแต่งขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นชีวิตพิศวง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงได้ส่งผลให้ชีวิตในวัยกลางคนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาล ถ้าตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้อยู่ พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้น หลังจากฟังคลิปนี้จบ ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนไป จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน และจะถูกเลขถูกเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อย่างแน่นอน แต่นี้ต่อไปจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของท่าน จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง และใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ